เอาตอนนี้เราจะขึ้นชั่งครับดูสิน้ำหนักจะได้เท่าไหร่ น้ำหนักรวมเท่าไหร่ ชั่งแยกก่อนนะ1 4 3
บอกว่าได้แล้ว100 โลอีก100 โลขาดอีก100
ฮะ
โลตัวแม่ เอาไปเอาตัวลูกก่อนเลย
33 34 34
เท่าไหร่พี่ ขาดอีก3 ตันนู่น ไปตืมก่อน
ต้องเติมเหรอ ขับเองนะ ไปดูแมคโครกันหน่อยครับ จุ้ย โอ้โห โอ้แมคโครไฟฟ้าครับ <laughs> ดีที่ขับแมคโครเป็นโอ้เป็นแบบคีบเหรอ <laughs> รุ่นไหนวะเนี่ย โอ้ไฟฟ้าครับ นี่ครับปั่นไฟฟ้าครับ ขับไวๆหน่อยดิ เออ <laughs> โอ้ยมอเตอร์อย่างใหญ่เลยครับ ปั่นปั๊ม นี่ ต้องปาดไหม ตัวเดินก็ไม่มีนะครับนี่ เอาเท่าไหร่37บ่ โอ้ขับรถอะไรไม่นิ่งเลยเนี่ยฮะ ขับนิ่งๆน้อยไหมโอ้
ไม่เป็นเนาะ
<laughs> เออเว้ยดีมันเงียบดี โอ้โหลดด้วยโหลด นี่ โหลดเหมือนกันนะ พอยัง
ตันเจ็ดอีกตันหนึ่ง
อีกตันหนึ่ง มันต้องถอยรถไหมล่ะ ทำไมเขาใช้แบบคีบทำไมไม่ใช้ปุ้งกี เฮ้ยทำไมเขาไม่ใช้ปุ้งกีอ่ะ ฮะ
มันตักยาก
ยากเหรอ
มันตักออกจากรถอะยาก
อ๋อก็เลยใช้คีบ เกือบแล้ว โอ้แม่มันสั้นไปหน่อยครับดูครับ36แล้ว เท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละ ตักอีก ยังไม่ถึง นี่ครับ บวกผมไปอีกพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว37 20เกินกันนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ พอดีแล้ว เอาเฮ้ยโอน มันได้ค่าตักไหมนี่ ฮะ ตักเองอ่ะได้ไหม
ได้บ้าง
ฮะ
เงินสดได้เลย
ฮะ
เงินสดก็ได้ครับอีก
ได้เหรอ อ๋อ
หลายบาทเลยเลยครับว่า
ไม่มีเกินครับ เกินนิดเดียวเองเกิน20 โลเอง
20 โลแบบ
ต้องไปเอาบินใช่ไหม
ไม่ได้
มาจอดในหลุมอีกอ่ะขึ้นได้ไหมนี่
โอ้เร่ง จอดข้างหน้าได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้แหละ
ดูเขาออกได้ไหม
เองลงได้ไหมล่ะเองลงได้ไหมน่ะ
ได้อยู่ครับ
โอ้ได้อะไรมาเยอะแยะ
นี่มาฝากให้เสมียน
อ๋อฝากให้เสมียน
ครับผม
มีฝากอีก ไหนของเรา ได้เนื้อเท่าไหร่26
140
26 26อ้าวไหวไหมนี่ โอ้สบายสบายครับ อันนี้ก็คือน้ำหนักไม่เกิน37ตันนะครับ โอ้โห ดูสิลาดยางมันจะดันไหมครับเมื่อกี้ทางออกจากบ่อเนี่ยโอ้โหดันตึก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 เลยครับ มาดูครับลาดยางนะครับจะดันไหม อันนี้โลอ่ะ
ครับ
นี่ไฮแล้ว
หายแล้ว
ขาเดียว100 กว่าโลใช่ไหม
120 โลหรือวะ
120 โล เออ
นิ่มกว่ารถเปล่าอยู่
ฮะ
มันนิ่มกว่ารถเปล่าอยู่
นิ่มอยู่ เพื่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับจะพาเจ้า8 ล้อมาลองดูครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ เนื้อ36 ตัน อันนี้เนื้อ26ต่างกัน10 ตัน โอ้ เขาเลยเยอะกว่าเราเยอะเลยนะ
ครับ
ครึ่งหนึ่งเลยนะ ฝนก็ยังตกนะครับ เอ๊ะ หอนตลอดนะคันนี้ เราเลี้ยวซ้ายเหรอ
ใช่
โอ้มาตรงนี้ก็ขึ้นมอนะครับนี่ มันจะกินน้ำมันตรงขึ้นมอนี่แหละ อันนี้เราก็ดีดโลรอเลยใช่ไหม
ครับ
ออกเกียร์อะไรครับ
เกียร์สูง
2ไปข้างหน้า ก็ได้ดูการใส่เกียร์ไปเรื่อยๆนะครับ นะ สำหรับใครที่ อยากขับ
ใส่ยังไม่คล่องเลยครับผม
เกียร์อีตันเป็นนะครับ ก็จะมีดีดลงโลดีดขึ้นไฮครับ เอ๊ะมันช็อตเหรอ ฮะ
มิลลีเต็งครับ
โอ้รีเลย์แต่ง รถพ่วงจะเข้าเข้าออกออกกัน ไปลุกแบะ อันนี้ออกตัวแบบ ขึ้นมอเลยนะครับตรงนี้2และ3เลย
ครับ
4 โล ดีดไหมทีนี้ หรือยัง
ห้าก่อน
5ก่อน5 โล
ครับ
ดีดรอไฮไหม
ดีโลครับ
6 7 8หมดยัง
ยังครับ
ยังอีก
สูง
9โอ้เสียงยังโหดอ่ะ ดันมอนะครับเนี่ยดันมอ ยังไม่ได้ใส่10นะครับยัง9อยู่ครับ10โอ้ กว่าจะหมดเกียร์3 กิโลครับ <laughs> หยอกหยอก ประมาณ1 โลครับถึงเกียร์10วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนครับ เย็นสบายครับ ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้
80ครับ
80มันต้องให้ได้ประมาณสัก90
มาแล้ว
ได้ไหม 90นะ
ได้ครับ
โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ โอ้ เอื้อโอ้ แต่รถโล่งๆไม่ค่อยมีรถเลย